เราจะมา ต้มจืดมะระนะคะ อันนี้หมูสับวุ้นเส้นยัดเนาะ เรียบร้อยแล้ว แต่มะระเรามีแค่สองลูก ยัดได้แค่นี้ หมูพิเศษก็เลยไปอยู่แบบนี้นะคะ อ่า อาหารแลงฝรั่ง มะระหลังบ้าน ผักธรรมชาติ วุ้นเส้นเหลือ ผักชีเหลือ ไว้ใส่ทีหลังนะคะ มา รอเคี่ยวก่อนเนาะ เปื่อยแล้วนะคะ วุ้นเส้นเหลือนิดนึง ใส่ลงไป ต้น ผักชีนะ เติมความหอม เคี่ยว ให้มะระ เข้ากัน ไว้ให้ฝรั่งอาหารเย็นวันนี้ หุงข้าวร้อนๆ แกงจืดหนึ่งหม้อ ฝรั่งบ้านนี้ก็เรียบร้อยจ้าพี่น้องค่ะ นี่ เดี๋ยวก็จะซดกินเล่นซะหน่อยเนาะ คนละชามกันนะคะ มะระหลังบ้าน พร้อมเสิร์ฟจ้า ถึง พริกไทยถึงถึง เผ็ดๆร้อนๆ ขับเหงื่อขับเหงื่อนะคะ ฝรั่งน้อยไม่กินแบบนี้ อืม ไปจ้า เรียบร้อยอาหารเย็นฝรั่ง ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องมากมาย อย่างเดียว จานเดียว ถ้วยเดียว จบ วิตามินครบ